ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดหนึ่งกับแปด ฟันแปด จอหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แปดเจ็ด และแปดหก เม็ดเดียวแปดสี่ ชุดสามตัว สามสี่แปด ห้าหนึ่งสาม และสามแปดสอง
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ